สวัสดีครับทุกคน วันนี้ช่อง Mobzapp Thai ขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก Samsung Galaxy A แปดสิบหก ที่มาพร้อมฟีเจอร์ระดับแฟลกชิปในงบที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น จุดเด่นแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ กล้องหลักขนาด สองร้อยแปดสิบ เอ็ม พี ที่ใช้เทคโนโลยี Pixel Binning ให้ภาพความละเอียดสูงแม้ในที่แสงน้อย ทำให้ภาพออกมาคมชัดมีมิติและรายละเอียดเยอะกว่าที่คาดไว้มาก หน้าจอของ Galaxy A แปดสิบหก ก็โดดเด่น ขนาดใหญ่ประมาณ หกจุดเก้า นิ้ว มี refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์หรือมากกว่า แล้วแต่ตลาด ทำให้การเลื่อนหน้าจอเล่นเกมหรือดูคลิปลื่นไหลอย่างมืออาชีพ พร้อมความสว่างในระดับกลางแจ้งที่ทำได้ดีเยี่ยม แบตเตอรี่คืออีกหนึ่งจุดที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจมาก ให้มาแบบจุใจถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงใช้งานเต็มวันแบบไม่ต้องกังวล และยังรองรับชาร์จไวแบบสายและไร้สาย รวมถึงชาร์จย้อนกลับได้ด้วยเหมาะมากกับคนที่ใช้มือถือหนักทั้งวัน ดีไซน์ถือว่าดูแพง เกินราคาจริงๆ มีตัวเครื่องบางเฉียบใช้วัสดุพรีเมียมเช่น Gorilla Glass Victus บวกหน้าหลังและกรอบอลูมิเนียมให้สัมผัสและความรู้สึกที่แตกต่างจากมือถือในพรีเมียมล่างทั่วไป รวมทั้งหมดแล้วถ้าคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ให้มากกว่าที่คิด ทั้งกล้องระดับสูงแบตอึดใช้งานลื่น และดีไซน์พรีเมียม Galaxy A แปดสิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ห้ามพลาดเลยครับ พร้อมแล้ว เรามาเจาะลึกใช้งานจริงฟีเจอร์เด่นและข้อสังเกตที่ควรรู้ในคลิปนี้ด้วยกันครับ อย่าลืมกด Subscribe และเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวมือถือใหม่ๆจาก MobZapp Thai นะครับ